สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านBangkokค่ะ วันนี้เราเป็นคลิปต่อจากคลิปคราวที่แล้วที่บ้านอีต่องทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะคะเพื่อนๆเราไปถึงก็แวะร้านเค้กในตำนานก่อนเลยค่ะ เป็นร้านเค้กในเหมืองเนาะก็คือร้านเค้กสูตรป้าเกร็นนะคะ ก็จะซื้อมาสาม ชิ้นเนาะมีเค้กแครอทแล้วก็ไวท์เค้กค่ะ ทั้งสามชิ้นอร่อยมากๆเลยโดยเฉพาะเค้กแครอทนะคะเพื่อนๆ แล้วมาถึงบ้านอีต่องก็ประมาณสักบ่ายโมงนิดๆนะคะ แล้วก็ สั่งอาหารตามสั่งร้านก็จะอยู่ด้านหน้าตรง ตีนสะพานที่เขาแขวนไว้เลยนะคะ รสชาติดีค่ะ จานละประมาณ ห้าสิบหกสิบ บาทค่ะ ไม่เกินนี้นะ จากนั้นเรามีเวลาระหว่างที่รอเช็คอินนะคะ ก็ไปเดินเล่นในเหมืองค่ะ ก็จะเห็นเครื่องไม้เครื่องมือเก่าทั้งหลายที่ใช้ในเหมืองนะคะ บรรยากาศในเหมืองดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อากาศแจ่มใสสดชื่นนะคะ ดีที่ไม่มีฝนเนาะ เราก็เดินเล่นกันสบายๆเลยค่ะ เพราะว่าคุณป้าเจ้าของบ้านยังทำห้องไม่เสร็จนะคะ บอกให้เราไปเช็คอินประมาณบ่ายสองเนาะ เราก็เดินเล่นนะดูสระนะคะ สระก็จะน้ำใสมากๆ เป็นน้ำธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ มีปลาคาร์ฟแล้วก็ห้ามให้อาหารนะ ตรงนี้ห้ามให้อาหารเลย มันเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นน้ำแร่หรือเปล่าไม่รู้ ใสมากๆเลยค่ะ เรากับลูกๆก็เลยพากันเดินเล่นไปก่อนนะคะ เวลาถ่ายรูปเล่นเนาะ อากาศที่ เหมืองนะคะ ที่บ้านปิล็อกเนี่ย เดี๋ยวก็อากาศแจ่มใสแป๊บๆ เดี๋ยวก็จะ มีเมฆฝนนะคะ มีหมอกลงสลับอย่างนี้ไปตลอดเลยค่ะ ที่นี่อากาศบริสุทธิ์สดชื่นมาก ก็ถือว่ามาฟอกปอดนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เราก็เดิน ข้ามสะพานที่เขาแขวนป้ายไม้เข้าไปที่ ห้องพักแล้วค่ะ เราได้เป็นห้องที่วิวดีที่สุด จองยากที่สุดนะคะเพื่อนๆ กว่าจะจองได้ยากมากเลยค่ะ นี้เดี๋ยวเรามีเตียงเสริม ที่นอนเสริมอีกหนึ่งนะคะ เพราะเราไปกันสามคนเนาะ ในห้องก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะเพื่อนๆ อย่าง ไม่มีแอร์นะ แล้วก็ไฟฟ้าที่นี่เนี่ย บางทีถ้ามีคน ไปพักเยอะนะคะ ก็จะไฟฟ้าดับเนาะ เป็นช่วงๆ มันแล้วแต่นะคะ นี้ก็เป็นบริเวณที่ บ้านพักนะคะเพื่อนๆ ต่อจากนั้นเราก็จะไปเที่ยวเนินช้างศึกและเนินเสาธงค่ะ โดย แชร์ค่ารถกับ นักท่องเที่ยวอื่นๆนะคะ ก็น่าจะตกคนละประมาณ จำไม่ผิด สามสิบ บาทหรือไงนะคะ ตรงนี้เราก็ไปถึงเนินช้างศึกเวลาสี่โมงเย็นนะคะ มีน้องหมาเยอะมากๆเลย เรารู้ก่อนนะคะ เราก็เลยซื้อ เลี้ยงนะคะ เลี้ยงน้องหมา แต่จริงๆเขาก็เหมือนมีเจ้าหน้าที่คอยให้ข้าว แต่เหมือนกับว่าหมามันเยอะมาก มันอยู่ในป่าค่ะเพื่อนๆ เราเดินก็มาเที่ยวตรงแถวบังเกอร์ทหารนะคะเพื่อนๆ อากาศก็หมอกเริ่มลงแล้วค่ะ หนาวนะคะ ลมพัดเย็นมากๆ ก็ถ่ายรูปเล่นกันตรงบังเกอร์ทหารนะคะ อันนี้เป็นอนุสาวรีย์นะคะ ของเอ่อ ผู้กล้านะคะเพื่อนๆ พอเรากลับมาที่ในหมู่บ้านเนาะ ก็เย็นแล้วนะคะ แม่บ้านก็เดินไป ซื้อ อาหารพื้นเมืองค่ะเพื่อนๆ เขาเรียกว่ากระบองจอนะคะ มันก็เป็นเหมือนผักต่างๆนั่นแหละเอามาทอดแล้วก็จิ้มจิ้มนะคะ แถวแถวตลาดก็จะมีขนมปังปิ้ง มีลูกชิ้น มีหมาล่านะคะ แต่วันนี้เราสั่งหมูกระทะค่ะเพื่อนๆ ชุดหนึ่งก็ประมาณตีซะว่าห้าร้อยบาทเนาะ มันสี่เก้าเก้ามั้ง กินกันสามคน ให้เยอะมาก กินกันแทบไม่หมดเลยค่ะเพื่อนๆ เด็กๆก็ชอบนะ แต่แม่บ้านจะเน้นกินเค้กนะคะ ส่วนหมูกระทะก็ให้เด็กๆปิ้งเรื่อยๆไป อากาศดีมากๆเลยค่ะ คืนนั้นเราก็ เอ่อ เตรียมไป จุดตะเกียงนะคะ ตะเกียงนี่ก็ทางโรงแรมเขาก็ เอ่อ ทางที่พักเขาก็จะเตรียมไว้ให้นะคะเพื่อนๆ บริเวณแถวๆนั้นก็จะมีร้านกาแฟ มีร้านขายอา ร้านขายอาหารนะคะ ขายเครื่องประดับ ของที่ระลึกเนาะ ก็เดินเที่ยวได้ค่ะเพื่อน ของชำก็มีเนาะ อาหารหมายังมีเลยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นป้ายต่างๆที่สำหรับเขียนนะคะ ก็ป้ายละยี่สิบบาทค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ไปซื้อเทียนเนาะ เตรียมที่จะถ่ายรูปกันแล้ว ก็เดินเล่นๆกันด้วยนะคะ โชคดีจริงๆที่วันนั้นน่ะ ฝนไม่ตกนะคะ ไปตกเอาตอน เอ่อ ค่ำหน่อยเนาะ ดึกหน่อยนะคะ แม่บ้านก็ประทับใจในบรรยากาศมากๆเลยค่ะ ลูกๆก็ชอบมากเลย อยากให้ทุกคนไปเที่ยวนะคะ ที่นี่แนะนำเลยค่ะ ไปยากหน่อยแต่รับรองได้ว่าประทับใจแน่นอนค่ะ หลังจากนั้นช่วงเช้าของวันที่สองนะคะเพื่อนๆ เราก็ ไปทานอาหารที่ร้านเจนีค่ะ อาหารก็จะ มีให้เลือก สองสาม อย่างนะคะ แล้วก็ชากาแฟ ขนมนี่ฟรีนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ อันนี้เป็น ของ ของขายในตลาดนะคะ ที่เราเดินตลาด วันนี้วันที่สองค่ะ ที่บอกว่าเช้ามาเนี่ยโอ้โห หมอกลงจัดแป๊บหนึ่งก็สว่างแล้วนะ เรากำลังจะเดินไปทานอาหารเช้ากันค่ะ อาหารรวมกับค่าที่พักแล้วนะคะเพื่อนๆ ที่ที่พักก็จะมีคูปองให้ด้วยเนาะ บรรยากาศในร้านอาหารค่ะ ครัวเจนี ก็จะมีไข่กระทะ ข้าวไข่เจียว แล้วก็ข้าวต้มนะคะเพื่อนๆ กาแฟ อร่อยค่ะ บรรยากาศก็ดีด้วย จากนั้นเรานัดรถไว้ว่าเราจะไปเที่ยวกันที่ อุทยานแห่งชาติทองผาภูมินะคะ น้ำตกจ๊อกกะดิ่นเนาะ เราชวนน้องไปอีกสองคนนะคะ อันนี้เป็นที่ลานกางเต็นท์ของอุทยาน บรรยากาศก็ดีค่ะ โชคดีอีกแล้ว ตอนไปเที่ยวฝนไม่ตกนะคะ บรรยากาศที่นี่นะเพื่อนๆ น่าพักแรมมากๆเลยค่ะ เด็กๆก็ชอบนะคะ จากจุดตรงนี้มองไปเห็นทิวเขา เอ่อ ช้างเผือกนะ ที่เราหลายๆคนที่ชอบจะไปพิชิตนะคะเพื่อนๆ ฝั่งตรงนู้นเป็นพม่านะคะ เป็นฝั่งของเพื่อนบ้านเนาะ วิวสวยมากๆ อากาศดีมากๆค่ะ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปอีกนะคะ แนะนำเลยค่ะเพื่อนๆ เที่ยวได้ตลอดทั้งปีนะ อยากจะไปพักแรมตั้งแคมป์สักคืนหนึ่งเหมือนกันนะคะ จากนั้นเราไปที่น้ำตกจ๊อกกะดิ่นค่ะ ให้พี่เจ้าหน้าที่สแตมป์และเซ็นชื่อให้ด้วยเนาะ ว่าเรามีสมุดพาสปอร์ตของการท่องเที่ยวนะคะ ของอุทยานเนาะ คนก็ไปกันเยอะค่ะ มอเตอร์ไซค์จะเยอะมากๆ ตอนนี้นี่ก็จะมีฝนลงเม็ดนิดๆนะคะ เราก็เดินเข้าไป เดินไปไม่ไกลค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศทางเดินก็จะมีลำธารน้ำตกมาเรื่อยๆนะ แต่ทางลงอะ รถธรรมดาจะลงไม่ค่อยได้นะคะ ยกเว้นรถสูงนะ รถกระบะสูง แล้วก็ถ้าให้ดีต้องเป็น โฟร์วีล ค่ะเพื่อนๆ เพราะมันเป็นชันแล้วก็ทางไม่ดีนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณที่เล่นน้ำตกค่ะ สามารถลงไปเล่นได้นะ แต่ไม่ให้ไปที่ลึกๆตรงนู้นนะคะ อันตราย น้ำเย็นมาก สนุกมากค่ะเพื่อนๆ กะว่าจะลงไปเล่นทั้งตัวแต่ไม่ไหวนะคะ น้ำเย็นจัด ลงไปได้ประมาณสัก ไม่ถึงสิบนาทีค่ะ ก็ต้อง <laughs> ขึ้นแล้ว ไม่ไหวจริงๆ แต่สวยมากค่ะ ประทับใจจริงๆ และน้ำตกเที่ยวง่ายค่ะ ไม่ไกลด้วย เดินก็ไม่เหนื่อยด้วยนะคะ เรากลับมาที่หมู่บ้านค่ะ ช่วงเที่ยงครึ่งกว่าๆเนาะ หิวมาก เลยกินเตี๋ยวน้ำตกในตลาดนะคะ เจ้านี้อร่อย นึกแล้วก็อยากกินอีกค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ถึงเวลาพักผ่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวค่ำนี้เราจะไปเดิน เล่นในเมืองถ่ายรูปกัน แต่ว่าตอนเย็นนะคะ ฝนตก เราเดินไปที่ตลาดอีกนะคะ ตลาดก็จะอยู่หลังที่พักค่ะเพื่อนๆ เดินไปกินอาหารตามสั่งค่ะ อันนี้เป็นร้านจะหน่อนะคะ ฝนตกและเราไปวันธรรมดา ร้านก็จะปิดเยอะค่ะ แต่ร้านจะหน่ออร่อยค่ะ แล้วก็ให้เยอะด้วยนะคะ พอเราทานข้าวเสร็จแล้วก็รอให้ฝนซาสักนิดนึงนะคะ ประมาณเกือบเกือบทุ่มมั้ง เราก็เดินเล่นกันในเมืองแล้วค่ะ ถ่ายรูปปกติเนาะ อันนี้เป็นรูปที่ร้านขายของที่ระลึกนะ อันนี้เป็นหุ่นนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่คนจริงนะ เป็นหุ่นแต่ถ้าไปอีต่องก็ต้องถ่ายกับหุ่นผู้ชายคนเมื่อกี้นะคะ ลูกสาวได้เสื้อกันหนาวมาตัวหนึ่งนะคะ สไตล์ สไตล์ทางคนพื้นเมืองทางนู้นเนาะ แม่บ้านก็นั่งกินไอติมค่ะเพื่อนๆ ที่ตลาดก็จะมีจิปาถะนะคะ มีร่ม ร่มนี่จะขาย หกสิบบาทนะ พอวันที่สามนะคะ ตื่นเช้ามาก็เป็นแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ แม่บ้านเดินไปเอาร่มนะคะ ลูกสาว ลูกชายลืมไว้เมื่อวาน ตรงนี้จะมีเช้าๆจะมีพระบิณฑบาตนะคะ แล้วแม่บ้านก็เอาข้าวเอาอาหารไปให้สุนัขด้วยเนาะ อันนี้ในเมืองนะคะ ตอนแรกนึกว่าร่มเราจะหายแล้วเพื่อนๆ เนี่ยมีเด็กๆน้องๆนะ มารอกินอาหารแต่เช้าเลยนะคะ บรรยากาศเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยค่ะเพื่อนๆ อากาศเย็น หมอกลงจัดนะคะ ช่วงนี้น่าจะประมาณหกโมงครึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆเดินเล่นอากาศดีมากๆ สักพักหนึ่งฝนลงเม็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแล้วก็ไปทานข้าวที่ครัวเจนีเหมือนเดิมค่ะ อันนี้เช้าๆเด็กๆไปโรงเรียนนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวขอถ่ายรูปกัน ถามเด็กน้อยว่าไปโรงเรียนยังไง เขาบอกว่ามีรถรับส่งนะคะ เป็นสองแถวนะ มารับทุกเช้าค่ะ อากาศก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ถ้าฝนตกก็จะประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า องศา บรรยากาศหน้าที่พักค่ะเพื่อนๆ นี่เป็นครัวเจนีนะ ที่เราไปกินอาหารเช้าทุกวันนะคะเพื่อนๆ วันนี้น่าจะเป็นวันที่เราจะเดินทางกลับแล้วค่ะ เราก็เพิ่มพลังก่อนเนาะ วันนี้แม่บ้านกินไข่กระทะแล้วก็ชาพม่าค่ะ บรรยากาศก็ดีค่ะ ไปวันธรรมดาคนไม่เยอะด้วย แนะนำเลยนะคะ ร้านอาหารสะอาดสะอ้านนะคะเพื่อนๆ วันนี้เรามาซื้อของฝากค่ะ ซื้อขนมปังซื้อชานะ แล้วก็เดินทางเตรียมที่จะเช็คเอาท์ออกแล้วนะคะเพื่อนๆ ก่อนกลับเราต้องขึ้นไปไหว้ศาลเจ้าพ่อก่อนเพราะว่าวันมาฝนตกนะคะ ไม่ค่อยได้มีโอกาสขึ้นไปไหว้เนาะ ระหว่างทางที่จะกลับ กาญจนบุรีนะ แม่บ้านแวะทองผาภูมินะคะ อำเภอทองผาภูมิ แถวแถวเขื่อนเนาะ เป็นหน้าทุเรียนพอดีนะคะ ทุเรียนทองผาภูมิออก เราก็ได้ทุเรียนมา สองลูกเนาะ แล้วก็ผลไม้อื่นๆ จะไปเที่ยวน้ำตกผาลาดค่ะ พอดีเขาปิดปรับปรุง ก็เลยเลยไปเที่ยวเขื่อนวชิราลงกรณด้วย เรามีคนติดรถมาด้วยสองคนนะคะ เป็นน้องๆที่เจอกันที่ไปเที่ยวที่เนินช้างศึกนะคะ ก็เลยน้องเขาขอติดรถที่จะไปกลับกรุงเทพด้วย แต่ว่าขอลงที่บขส เราก็รับน้องมาเที่ยวด้วยค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศที่เขื่อนก็เงียบสงบดีนะคะ บรรยากาศดี เจ้าหน้าที่บริการดีมากๆ เข้าชมฟรีนะคะเพื่อนๆ ขับรถขึ้นไปที่สันเขื่อนได้เลยนะ ระหว่างทางก็หิวแล้วค่ะ เราแวะกินข้าวเที่ยงกันริมถนนนั่นแหละนะคะ เป็นร้านเปิดใหม่ค่ะ ทำกับข้าวสะอาดมาก ทีนี้เราก็เดินทางต่อไปที่เมืองกาญนะคะ แวะไปส่งน้องที่บขสค่ะเพื่อนๆ เริ่มหิวชาเย็นค่ะ หาชาเย็นหาที่จอดรถในเมืองไม่สะดวกก็เลยมาแวะตรงแถวราชบุรีนะคะ ต้องไปกลับรถมากินนะคะเนี่ย ก็เป็นความประทับใจนะคะ อันนี้เป็นสะพานในเหมืองเก่าแก่นะคะที่บ้านอีต่อง เรายังคงความประทับใจกับบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่อาหาร เบเกอรี่ ผู้คน น้องหมานะคะ มีโอกาสก็จะกลับไปอีกค่ะเพื่อนๆ เป็นหมู่บ้าน จะเรียกว่าหมู่บ้านในฝันก็ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นบรรยากาศที่แปลก ไม่เคยเจอเนาะ ถ้าใครมีโอกาสแนะนำให้ไปช่วงหน้าฝนนะคะ จะเป็นไฮซีซั่นของเขาเลยเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของช่องแม่บ้านBangkokนะคะ สำหรับคลิปหน้าเราจะไปไหนทำอะไร ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ